และสำหรับ Godfall Build Series ในวันนี้เราออกมาเป็น episode ห้าจุดหนึ่ง เพราะมันเป็นการตัดแปลง build ที่เราได้เคยบอกไว้ว่าเป็น build สำหรับทีม เอามาเล่นโซโล่ใน Exalt Tower Trials ซึ่งถ้าจะให้สรุปในส่วนของข้อแตกต่างระหว่าง episode ห้า กับ episode ห้าจุดหนึ่ง นั้น มันอยู่ที่เรื่องของ damage เรามีความจำเป็นที่จะต้องถอด Ailment Damage ของเราออกมาทั้งหมด เพื่อเพิ่มความอยู่รอดเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ ระหว่างที่เรายังมีความต้านทานหรือว่า resistance ที่สูงพอ สิ่งนี้ผมอยากจะให้โน้ตไว้เลยครับ Exalt Tower of Trials มันไม่เหมาะสำหรับลงโซโล่จริงๆ ซึ่ง build นี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถมีโอกาสที่จะโซโล่มันได้ รายละเอียดจะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ ติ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  ซึ่งของที่เราใส่มานั้นมันยังส่วนใหญ่ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ อย่างแรกก็คือในส่วนของ Twin Dragons ที่มี primary stat ของ Last Victory อันถัดมาคือ Bettle Talisman แหวน Nikolai แล้วก็แหวน Heavenly Reversal ทุกอย่างเรายังใส่มาเหมือนเดิม ทีนี้สิ่งที่ได้เปลี่ยนเอากลับมาใส่กันอีกครั้งหนึ่งนั่นคือ Amulet of the Betrayer สำหรับสร้อยคอตัวนี้มันพูดง่ายๆคือสร้อยคอกันตาย ซึ่งเราจะเอามาใส่เพื่อต้องการ immunity ที่มันให้ ซึ่งเวอร์ชัน Prime มันจะให้สูงสุดถึง เจ็ด วินาทีด้วยกัน แต่ถ้าว่ามันก็มีcooldown อยู่ สิบ นาที และทางฝั่งของ Augment อย่างที่ได้บอกไว้เรามีความจำเป็นที่จะต้องถอด Ailment Power รวมไปถึง Damage ธาตุต่างๆ ออกไปแล้วนั้น สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหลืออยู่ นั่นคือในส่วนของ Damage ที่เราจะทำได้ต่อประเภทของธาตุบนตัวศัตรู ซึ่งของเหล่านี้นั่นคือ Glamour และ Rift ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เอามาใส่นั่นคือในส่วนของ Presence of Mind เพื่อที่จะดึง Resistance หรือว่าความต้านทานของเราขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ และทางฝั่งของ Force Barrier เราใส่มาเพื่อที่ Attack Animation ของ Timing Attack ของเราจะไม่ถูก cancel ถ้าเรามี Overhealth มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งในส่วนของ Primary Description มันเขียนบอกไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี Overhealth เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การโจมตีของเราจะไม่ถูก cancel ซึ่งสำหรับ Augment ที่สำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการโจมตีศัตรู และป้องกันตัวเราเองแล้วนั้นมันมีชื่อว่า Implacable สำหรับ Augment ตัวนี้ Primary Stat บอกว่าเราจะได้รับ Immunity เป็นเวลา เจ็ด วินาทีสำหรับเวอร์ชัน Prime เมื่อเราใช้ Life Stone ของเรา นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดน Damage เพียงแค่นิดเดียวเราสามารถกด Life Stone ได้เลย และเราก็จะได้ Immunity จากการโจมตีของศัตรู นั่นหมายความว่า Damage จะไม่เข้าที่ตัวเรา ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ Timing Attack หรือใช้เวลานั้นในการหลบหนีศัตรูแบบนี้เป็นต้น และ Augment อันสุดท้ายที่เรายังใส่ไว้เหมือนเดิมเพื่อ Weapon Technique ในการที่จะเก็บ Weapon Technique Charge ให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่เราได้ใช้ Northern Technique รวมเข้ากับ Timing Attack ของมีดคู่นั้น เรายังคงใช้เป็น Paradise อยู่เหมือนเดิม ซึ่งสำหรับ Paradise มันบอกว่าเราจะได้ Weapon Technique Charge Speed เพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา สิบ วิ เมื่อเราตีโดนศัตรู สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตไว้นั่นคือในส่วนของ Weapon Technique Charge Speed ตรงนี้นั้นมันเป็น buff ที่ให้กับเรา ซึ่งการที่เราจะได้ Weapon Technique Charge ตรงนั้น เรามีความจำเป็นที่จะต้องตีศัตรูอีกครั้งหนึ่ง แต่ทางฝั่งของ Weapon Technique Charge เองนั้น มันจะให้กับเรามาโดยตรง ซึ่งสำหรับ Valor Plate ที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับการเล่นโซโล่จริง ๆ แล้วนั้นมันคือ Typhoon เพราะในส่วนของ ability หรือว่าความสามารถของมันนั้น ในส่วนของ passive ability มันจะให้ Archon Fury Charge เมื่อเราสามารถ consume Chill หรือว่าการ consume element ได้นั่นเอง การทำแบบนี้มันหมายความว่าเราจะมี Archon Fury Charge อยู่เรื่อยๆ ทำให้เราสามารถใช้ Archon Fury ได้ตลอดเวลา แต่ก็ย้ำกันอีกทีในส่วนของข้อเสียในการปลดล็อก Passive Abilities ตัวนี้นั้น เรามีความจำเป็นที่จะต้องไปปลดล็อก Shards ของทุกตัวละครในเกม เราถึงจะสามารถได้สถานะ Exalt กับ Typhoon ด้วยการตีบวกถึงบวก ห้า ซึ่งถ้าเรายังไม่สามารถปลดล็อก Typhoon ได้ถึงระดับ Exalt Phoenix ก็เป็นอีก Valor Plate หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำ ซึ่ง Shard ของมันเองนั้นมันก็มีความสามารถที่จะมาช่วยเราในเคสนี้ได้เช่นเดียวกัน สำหรับอันแรกนั่นคือ Soul of the Inferno สำหรับ shard ตัวนี้มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ศัตรูติดสถานะ Ignite มันจะให้ Flame Charge กับเรา ซึ่ง Flame Charge ตัวนี้มันจะให้ Weapon Technique ไฟ Damage หรือว่า Weapon Technique Damage ไฟ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดถึง สิบ ครั้ง และใน part ที่ สอง มันเขียนต่อบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี Flame Charge จาก part แรกเกิน แปด Charge เมื่อไหร่ เราจะได้ Weapon Technique ที่เป็นธาตุไฟเพิ่มอีก สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ shard ตัวนี้ถือว่าเป็น shard ที่สำคัญสำหรับการใช้ Phoenix ลงแบบโซโล่เพราะเราได้ถอด Ailment Power และ Ignite Power ออกไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่เราได้ Weapon Technique Damage เพิ่มขึ้นมาในตรงนี้ มันจะช่วยมาเสริม Damage ให้กับเรา ซึ่งสำหรับอีก shard หนึ่งที่ผมได้เลือกใส่มานั่นคือในส่วนของ Way of the Phoenix สำหรับ shard ตัวนี้มันมีการทำงานเหมือนสร้อยคอกันตาย แต่มันจะให้ Health กับเรามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ เอช พี ของเราลงไปอยู่ที่ศูนย์ สาเหตุที่ผมเลือกใส่ Way of the Phoenix Shard มาทับซ้อนกับสร้อยคอกันตายของเรานั้น มันเป็นเพราะว่าในส่วนของสร้อยคอเอง และตัวของ shard เอง มันมีบั๊กในบางกรณีที่มันจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นณตอนนี้มันเลยมีความจำเป็นที่ต้องใส่ทับซ้อนกันมาก่อน จนกว่าจะมีการแก้ไขในอนาคต และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในฝั่งของอาวุธที่เราเลือกใช้ ถ้าเราเลือกใช้เป็น Phoenix Valor Plate มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องไปหา Twin Dragons ที่มี Primary Stat สอง อัน ซึ่งหนึ่งใน สอง อันนั้น มันต้องเป็น Primary Stat ของมีดคู่ที่มีชื่อว่า Last Victory และ Damage ของดาบก็ต้องเป็น Damage ไฟ ใช่ครับ ในเวอร์ชัน episode ห้า นั้นเราบอกว่ามันไม่มีความจำเป็น แต่สำหรับในเคสนี้ใน episode ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งเราได้เสีย Ignite Power และ Ailment Power ไปเยอะ มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องรีด Damage ออกมาให้ได้ตรงสายที่สุด ให้ได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้น Twin Dragons ดี พี เอส เป็นไฟ ผมต้องขออนุญาตแนะนำให้สำหรับ Phoenix แต่ทางฝั่งของ Typhoon เองนั้น ถ้าเราสามารถอยู่ที่ระดับ Exalt กับ Typhoon ได้ เราสามารถเลือกใช้ Last Victory อันไหนก็ได้ เพราะธาตุของดาบเองนั้นมันให้มาเป็นธาตุน้ำเสมอ และสำหรับดาบที่เป็นธาตุน้ำเมื่อเราทำให้ศัตรูติด Ailment มันก็จะติดเป็น Chill เสมอ ซึ่งเมื่อเรา consume Chill Passive Abilities มันก็จะให้ Archon Fury Charge กับเรา นะครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Build Series ใน episode ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งเป็น episode ย่อยออกมาจาก episode ห้า อีกทีหนึ่ง กับผมไทชิในวันนี้ ซึ่งก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมอยากจะทิ้งบรรยากาศของ Exalt Tower of Trials ชั้นที่ สิบ ชั้นสุดท้ายไว้ให้ตอนท้ายวิดีโอนี้ด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกด like share คอมเมนต์ Subscribe ไปเจอกับผมไทชิใหม่ในคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงนี้กราบสวัสดีครับ ไม่ จีจี จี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  จี